สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซุ้มเรื่องเล่า เรื่องลึกลับปริศนาคำตอบเหนือปาฏิหาริย์สำหรับ EP นี้เป็นเรื่องเล่าในชื่อเรื่อง บ้านเช่าหลอนหลังอำเภอ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อน ในวันที่อดีตปลัดอำเภอที่ชื่อประพันธ์ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ปลัดอำเภอในพื้นที่ห่างไกล ความตื่นเต้นและความหวังในการเริ่มบทบาทใหม่ทำให้เขาพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย แม้จะต้องจากครอบครัวและเดินทางมาเพียงลำพัง ในอำเภอเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา ประพันธ์ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่รอเขาอยู่จะไม่ใช่แค่การปรับตัวให้เข้ากับชุมชนใหม่ แต่ยังเป็นการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ลึกลับ ในบ้านเช่าหลังอำเภอ ที่กลายเป็นบทเรียนสำคัญ ที่เขายากจะลืม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับฟัง พร้อมกันได้เลยค่ะ ประพันธ์เพิ่งสอบเข้าปลัดอำเภอได้เมื่ออายุย่างเข้าเลข3เขาพยายามสอบกพ.เพื่อเข้ารับราชการอยู่หลายครั้ง เมื่อสอบติดก็ลำดับท้ายๆต้องรอเรียก และในปีนี้เขาถูกเรียกให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งปลัดอำเภอในพื้นที่ห่างไกล ความเจริญ หรือจะเรียกว่าชนบทก็ได้ ประพันธ์มีครอบครัวแล้ว แต่ไม่ได้ให้ครอบครัวตามไปด้วย เพราะภรรยาเป็นครูปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดบ้านเกิด เขาหวังว่าสักวันจะหาทางขอย้ายกลับมาที่บ้านเกิด แต่ตอนนี้อดทนไปก่อน ตอนที่มารับคำสั่ง และเตรียมเข้ามารายงานตัวนั้นประพันธ์เดินทางมากับรุ่นพี่ที่สนิทสนมกัน อำเภอที่ประพันธ์ไปรับตำแหน่งนั้นอยู่กลางหุบเขาค่อนข้างเงียบ 2-3 ทุ่มตลาดในตัวอำเภอก็ปิดไฟกันแล้ว ปกติที่อำเภอจะมีบ้านพักสำหรับปลัดหนุ่ม แต่เพราะเป็นอำเภอตั้งใหม่ จึงยังไม่มีบ้านพักรองรับ ประพันธ์ต้องตระเวนหาบ้านเช่าภายในตัวอำเภออันแสนจะเล็กและเงียบมาก ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ใช่คนพื้นที่หลายคนตระเวนไปกลับจากตัวจังหวัด เพราะไม่มีที่พักหรือบางคนก็พอใจที่จะเดินทางไปกลับมากกว่า ส่วนประพันธ์ปลัดหนุ่มผู้ซึ่งมาใหม่ไม่ใช่คนร่ำรวย จึงหาบ้านเช่าราคาถูกๆในเมืองเล็กๆแห่งนั้นแม้หลายต่อหลายคน จะบอกว่าไปพักที่ตัวจังหวัดดีกว่าในค่าเช่าบ้านก็สามารถเบิกหลวงได้อยู่แล้ว ทั้งในเมืองก็มีความศิวิไลซ์มากกว่าในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ตลอดทั้งวันที่ประพันธ์กับรุ่นพี่เสาะหาบ้านเช่าแม้บ้านเช่าจะมีจำนวนน้อย แต่ก็มีหลายหลังที่ประพันธ์พอใจ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ดูจะรู้ว่าปลัดหนุ่มสามารถเบิกค่าเช่าบ้านได้ก็เลยตั้งราคาเช่าไว้สูง ซึ่งเขาเห็นว่าไม่ถูกต้องจึงไม่ยินยอมที่จะเช่า ดังนั้นเจ้าหน้าที่อส.ซึ่งเป็นคนนำทางและเป็นคนในพื้นที่ก็รับอาสาว่าจะหาบ้านเช่าให้โดยปลัดบอกว่าขอเป็นบ้านเดี่ยว ซึ่งราคาเหมาะสม และไม่ห่างจากที่ว่าการอำเภอมากนัก
ไม่เป็นไรปลัดผมจะหาไว้ให้ นี่ก็บ่ายแล้วปลัดกลับไปก่อนก็ได้ เรื่องบ้านเช่าผมจัดการให้เอง
งั้นก็ฝากอสด้วยนะ ผมคงต้องรีบกลับไปเตรียมตัวขนย้ายข้าวของอีก แล้วยังไงค่อยเจอกันขอบคุณมากนะครับ
อาทิตย์ต่อมา ประพันธ์เดินทางด้วยรถยนต์เก่าๆคันหนึ่ง พร้อมกับรุ่นพี่คนเดิมเพียง2 คนข้าวของที่ใช้ไม่มีอะไรมาก เพราะบอกให้ทางอส.จัดการไว้เรียบร้อยแล้ว ก็แค่ที่นอนหมอนมุ้งเท่านั้น แล้วค่อยๆทยอยซื้อของที่จำเป็นในภายหน้า เขาออกเดินทางแต่เช้าตรู่เพื่อให้ถึงที่หมายไม่ค่ำเกินไปนัก แต่การเดินทางก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้สัทีเดียว เพราะกว่าจะถึงที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ ก็พลบค่ำเสียแล้วอส.ที่อาสาหาบ้านเช่าให้นั้นนั่งรออยู่กับเพื่อนอส.หลายคน เพราะตั้งใจว่าจะช่วยขนของที่นอนหมอนมุ้งที่เตรียมไว้สำหรับบ้านเช่านั้นยังอยู่ที่กระบะหลังรถ มิตรภาพในวันแรกที่เดินทางไปถึงก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนัก ดูอบอุ่นและแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนที่นั่น
อสบ้านที่ให้หาไว้อยู่ที่ไหนครับนำทางไปเลยผมหิวข้าวจะแย่แล้วมาถึงนี่ก็มืดพอดี
งั้นทานข้าวก่อนไหมครับ เดี๋ยวร้านจะปิดเสียก่อนตลาดที่นี่ปิดเร็ว
เอางั้นก็ได้ครับ
ครับขับตามผมมาเลยนะครับ
อส.นายหนึ่งรับคำก่อนขี่จักรยานยนต์คันเก่าตะบึงออกไปก่อน ส่วนอส.อีก2-3 คนขับรถกระบะตามหลังไปอีกคัน ระหว่างรับประทานอาหารภายในร้านอาหารตามสั่งง่ายๆในตัวอำเภอ ประพันธ์สังเกตเห็นว่าท้ายรถกระบะมีที่นอนหมอนมุ้งอยู่ชุดหนึ่ง ซึ่งเดาไม่ยากว่าเป็นที่นอนที่เขาว่าจ้างและฝากเงินไว้ให้กับอส.ได้จัดซื้อและเตรียมไว้ให้
ผมนึกว่าคุณไปเตรียมที่นอนหมอนมุ้งไว้ให้ผมที่บ้านเช่าแล้วเสียอีก
คือเจ้าของเก่าเพิ่งย้ายไปครับเลยเอาเข้าไปเตรียมไม่ทัน
อส.คนเดิมพูดพลางหลบตา แต่เวลานั้นประพันธ์คิดว่าอส.รู้สึกผิด จึงบอกว่าเพื่อให้อส.สบายใจว่าไม่เป็นไร การเดินทางยาวนานและการพูดคุยกันในหมู่ผู้ชายล้วน เมื่อได้ที่ก็มักจะมีเหล้าเบียร์เข้ามาแจมเสมอ กลุ่มของประพันธ์ก็เช่นกัน เริ่มจากที่เขาสั่งเหล้าให้กับอส.ที่มาช่วยเหลือและสั่งเบียร์มาทานก่อนกินข้าวกับรุ่นพี่วงสนทนาระหว่างอส.ลูกน้องกับปลัดหนุ่มก็เต็มไปด้วยรสชาติ จนทางร้านขอปิดร้านในเวลา 5 ทุ่มเศษทุกคนจึงขับรถไปที่จุดหมายที่ตั้งใจไว้แต่เดิม บ้านเช่าหลังนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอมากนัก น่าจะเรียกว่าอยู่หลังอำเภอเสียมากกว่า แต่เพราะไม่มีทางรถยนต์ที่สามารถลัดเส้นทางได้ จึงต้องอ้อมเข้าไปอีกทางหนึ่ง รถจักรยานยนต์ของอส.นำทางไปจอดไว้ที่รั้วบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง มีบริเวณเล็กๆหน้าบ้านมีรั้วรอบขอบชิด แต่เพราะในช่วงดึกแล้วทำให้บริเวณตัวบ้านดูอึมครึมและวังเวง
เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้ครับ
อส.ไขกุญแจเดินเข้าไปในรั้วบ้านก่อนจะออกมาด้วยสีหน้าผิดปกติ
มีอะไรหรือ
สงสัยไฟมีปัญหาฟิวขาดหรือไงผมไม่แน่ใจเพราะผมเปิดไม่ติด
อ้าวเจ้าของบ้านเขาดูยังไง
อส.ก้มหน้าเงียบก่อนบอกเสียงอ่อยๆคล้ายไม่เต็มใจว่า เมื่อตอนที่เขามาดูบ้านนั้น เหลือบ้านเช่าหลังนี้หลังสุดท้ายแล้ว แต่ยังมีคนอยู่อาศัยและกำลังจะย้ายออก ไฟฟ้าน้ำท่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
เอาเถอะ ตอนนี้ยังพอมองเห็นรีบเอาของลงก่อนผมนอนได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก นี่ก็ดึกแล้วพวกคุณไปพักผ่อนเถอะ
อส รีบขนที่นอนหมอนมุ้งเข้าไปภายในบ้านก่อนจะกลับลงมาอย่างว่องไวทำให้ประพันธ์และรุ่นพี่ประหลาดใจเป็นอย่างมาก
ผมปูที่นอนไว้ให้แล้วนะครับ
ขอบคุณมากอส
อสรีบลาไปอย่างรวดเร็วแต่ประพันธ์เองก็เริ่มง่วงเลยไม่ได้ใส่ใจจึงชวนรุ่นพี่ขึ้นไปพักบนบ้านเพราะในเวลานั้นก็ดึกมากแล้วไฟก็ไม่มีต้องใช้ไฟฉายและแสงเทียนที่อสจุดไว้ให้ชั่วคราวบ้านเช่าหลังดังกล่าวมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้องหน้าห้องนอนเป็นห้องโถงโล่งด้านหลังเป็นห้องครัวส่วนห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง
พี่ผมว่าเหมือนกลิ่นธูปนะไม่ใช่แค่กลิ่นเทียนอย่างเดียว
ประพันธ์ให้ข้อสังเกตทันทีที่ย่างเท้าก้าวแรกเข้ามาในบ้านแสงไฟจากเทียนเล่มเล็กให้ความสว่างสลัวแต่ก็พอมองเห็นลักษณะของตัวบ้านได้ค่อนข้างชัดเจนไฟฉายในมือรุ่นพี่ยังไม่ดับลงเขาใช้แสงไฟจากกระบอกไฟฉายกวาดไปทั่วบริเวณภายในบ้านมีที่นอนหมอนมุ้งจัดปูไว้อย่างลวกๆอยู่มุมห้องไม่ได้ถูกนำไปไว้ในห้องนอนประพันธ์เดินไปเปิดดูภายในห้องนอนที่ปิดไว้ก็พบว่าภายในห้องมีกลิ่นธูปตลบอยู่ไม่ใช่กลิ่นจางๆที่เคยสัมผัสได้ตอนก้าวเข้ามาภายในบ้านเขาพยายามมองหาหิ้งพระนึกในใจว่าลูกน้องคงจุดธูปไหว้พระไว้ให้เขาอาจเป็นธรรมเนียมของคนที่นี่ในการเข้ามาอยู่ใหม่ต้องจุดธูปไหว้พระก่อนเข้าบ้านเขาเป็นคนสมัยใหม่ไม่ได้ยึดถือเรื่องนี้จริงจังแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางหรือดูถูกรุ่นพี่เดินตามเข้ามาแล้วกวาดไฟฉายไปตามมุมต่างๆของห้องก่อนจะพบว่ามีธูปหนึ่งดอกปักไว้ที่มุมห้องด้านหนึ่งใกล้กับเสาบ้านเมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามันเพิ่งถูกจุด และดับไปก่อนที่เขาจะมาถึงไม่นานนี้เองประพันธ์กับรุ่นพี่หันมามองหน้ากันความรู้สึกเย็นเยียบแผ่ไปทั่วร่าง
พี่อย่าเพิ่งกลับเลยนะนอนเป็นเพื่อนผมก่อน
ประพันธ์กล่าวขึ้นหลังจากเข้ามานั่งอยู่ในมุ้งเขานึกอยากจะไปอาบน้ำอยู่เหมือนกันแต่สภาพของตัวบ้านไม่เอื้อที่จะให้ทำอย่างนั้นอีกทั้งไฟฟ้าก็ไม่มีมีเพียงแสงเทียนที่ริบหรี่ลงเรื่อยๆความในของประพันธ์ที่บอกให้รุ่นพี่อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนั้นไม่ได้หมายถึงคืนนั้นคืนเดียวแต่หมายถึงคืนต่อๆไปด้วยแม้ไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดรุ่นพี่ก็เข้าใจดีเพราะนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่ข้างหน้าต่างแล้วพยักหน้ารับด้วยเหตุที่เดินทางมาทั้งวันทำให้ปลัดหนุ่มกับรุ่นพี่เคลิ้มหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีคนวิ่งเข้ามาบนบ้านจนรู้สึกได้จากนั้นก็วิ่งลงจากบ้านไปรุ่นพี่ลุกขึ้นมาแล้วค่อยๆย่องออกไปแอบมองที่หน้าต่างว่ามีใครขึ้นมาบนบ้านประพันธ์คว้าปืนที่พกมาด้วยขึ้นลำไว้เพื่อป้องกันตัวบางทีอาจเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบเข้ามาเพราะเห็นว่ามีรถจอดอยู่ภายในรั้วบ้านแถมภายในบ้านไม่มีไฟฟ้าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่วางแผนไว้ล่วงหน้าแต่พวกมันคงไม่ได้เฉลียวใจว่าบ้านไม้เมื่อนอนกับพื้นไม่ว่าใครจะเดินเบาแค่ไหนก็รู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวประพันธ์ถือปืนเดินไปดูอีกทางแล้วหันกลับมามองหน้ารุ่นพี่ในความมืดพวกเขาทั้งคู่มองไม่เห็นว่าภายนอกมีอะไรผิดปกติ จึงเดินกลับมายังที่นอนแต่ยังไม่ทันที่จะมุดมุ้งเข้าไปพักผ่อนเสียงวิ่งขึ้นบันไดก็ดังขึ้นมาอีกรุ่นพี่กระโจนทีเดียวถึงประตูบ้านเปิดออกโดยใช้ตัวหลบอยู่หลังประตู โดยมีประพันธ์ส่องปืนไปทางประตูนั้น ทันทีที่ประตูเปิดมีสายลมวูบเข้ามา แต่ไม่มีใคร แล้วไฟที่เปิดไม่ติดเพราะฟิวขาดก็เปิดขึ้นสว่างไปทั่วห้องโถง ทั้งรุ่นพี่และประพันธ์ยืนตัวแข็ง ก่อนที่เขาทั้งคู่จะกระโจนลงจากบ้านไปที่รถด้วยความรวดเร็ว ในคืนนั้นประพันธ์กับรุ่นพี่ขับรถไปนอนที่โรงแรมในตัวเมือง เพราะตอนที่เปิดประตูลมพัดเข้ามาเขาคิดว่ามันเรื่องบังเอิญแล้ว แต่ตอนไฟเปิดคิดอย่างเดียวว่าผีหลอกเพราะประพันธ์กับรุ่นพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าฟิวขาดไฟจะเปิดได้อย่างไร ส่วนทางด้านอสก็สารภาพว่า
เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านที่จะให้เช่ามีอยู่หลังหนึ่งแต่ว่าต้องรออีก7 วัน ผมนับจำนวนวันก็พอดีกับปลัดเดินทางมา เลยตกลงเอาบ้านหลังนี้ครับ
แล้วบ้านหลังนั้นมีอะไร เสาตกน้ำมันหรือคนตาย
มีคนตายครับก่อนปลัดจะมามีคนตายที่บ้านหลังนั้นเขากำลังทำบุญ แล้วย้ายศพออกไปเผาในวันที่ปลัดมานั่นแหละครับ
ก็เลยมีธูปปักอยู่เพราะเพิ่งย้ายศพออกไปเหรอ
ครับธูปมีปักอยู่3 จุด ตอนแรกผมเห็นแค่ในห้องนอน แต่ตอนที่ไฟเปิดผมเห็นปักที่เหนือประตูบ้านแล้ว ตอนเช้าที่ไปเอาที่นอนให้ปลัด ผมเห็นที่ตีนบันไดด้วย
ประพันธ์ยอมรับว่าเขาพลาดเองที่เดินทางไปถึงที่พักช้าไปทำให้ไม่ได้สำรวจตรวจตราอะไรให้แล้วเสร็จ แม้ว่าบ้านเช่าหลังนั้นจะมีคนตาย และเพิ่งย้ายศพออกไปเผาในช่วงบ่ายวันนั้น ซึ่งจากการคำนวณของอส.เขาก็จะมาถึงในช่วงที่ศพเคลื่อนออกไปพอดี บางทีในช่วงนั้นเขาอาจจะสามารถรับมือกับอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีกว่านั้น บ้านที่มีคนตายไม่ได้น่ากลัวสำหรับประพันธ์ แต่เพราะเวลานั้นไม่มีสติในการตั้งรับจึงหวาดกลัวจนลนลาน หลวงพ่อสมเกียรติอุสโภเคยบอกผู้เขียนไว้แล้วว่าศาลพระภูมิเจ้าที่ หากไม่มีตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีแล้วก็ต้องปฏิบัติให้ดี เพราะผีเรือนเจ้าที่เมื่อเจ้าของเดิมหมดวาระ คนในครอบครัวที่ตายไปแล้วนั่นเอง ที่จะต้องกลับมาเป็นผีเรือนมาเป็นเจ้าที่ อาจมาเพราะแรงกรรมที่ยึดมั่นกับสมบัติตัวเอง และอาจจะมาจากการเหนี่ยวรั้งของคนในบ้านที่มาในรูปแบบของความอาลัยอาวรณ์ บ้านเช่าหลังนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าเจ้าของเดิมยังหลงอยู่กับสมบัติเดิมด้วยแรงกรรมของเขา จึงยังไม่ไปไหน ประพันธ์และรุ่นพี่อยู่ใกล้กับเขาในช่วงที่พลังงานของดวงจิตกำลังแรงกล้า จึงสัมผัสได้ชัดเจน และเป็นที่ประพันธ์ว่าไว้หากรู้ก่อนอาจมีสติตั้งรับได้ดีกว่านั้น เพราะทุกอย่างต้องมีสติเพื่อเผชิญปัญหาและแก้ไขปัญหาดังกล่าว เรื่องราวของประพันธ์กับบ้านเช่าหลังนั้น เป็นมากกว่าประสบการณ์ที่น่าขนลุกมันสะท้อน ถึงความเชื่อเรื่องวิญญาณ และพลังงานของผู้ล่วงลับที่ยังผูกพันกับสถานที่อยู่ แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจหรือเชื่อเรื่องลี้ลับ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของการมีสติ และการเคารพในสิ่งที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา หลวงพ่อสมเกียรติอุสโภได้กล่าวไว้ว่าผีเรือน และเจ้าที่ไม่ได้มีเพียงในรูปแบบของความกลัว หากแต่ยังมีความผูกพันที่เหลืออยู่ในสถานที่นั้น ในท้ายที่สุดประพันธ์ได้เรียนรู้ว่าทุกความท้าทายทั้งในหน้าที่ และชีวิตประจำวันล้วนมีบทเรียนให้เราเสมอ และการมีสติก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นไปได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าบ้านเช่าหลอนหลังอำเภอ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องเล่าของเราช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ